สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนค่ะ ฉันคืออาจารย์จางไอ้หวา กีฬาพื้นบ้านชนชาติที่อาจารย์จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้คือ ชิงช้า การเล่นชิงช้ามีต้นกำเนิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ในปัจจุบันนี้ยังไม่มีการตัดสินชี้ขาด เมื่อพูดถึงต้นกำเนิดของชิงช้า คนปัจจุบันมักใช้กลอนกวีในวรรณกรรม หรือหนังสือศิลปะโบราณและภาพวาด เพื่อแสดงให้เห็นถึงยุคคร่าวๆของต้นกำเนิดการละเล่นชิงช้า และเหตุการณ์ที่ครึกครื้นยิ่งใหญ่ในเวลานั้น ที่อ้างถึงมากกว่านั้นคือเรื่องราวเกี่ยวกับต้นกำเนิดและที่มาของชื่อชิงช้าใน ภาพศิลปะสมัยโบราณและปัจจุบัน และหนังสือรวบรวมนิทานเซียงซู่ ตามบันทึกในภาพศิลปะสมัยโบราณและปัจจุบัน ชิงช้าเป็นการละเล่นของชนชาติซานหลงทางเหนือ เพื่อฝึกความว่องไวเมื่อพระเจ้าฉีหวนกงทรงพิชิตชนชาติซานหลง จึงเริ่มนำเข้ามาสู่ประเทศจีน ซึ่งเชื่อกันว่าชิงช้ามีต้นกำเนิดมาจากชนกลุ่มน้อยทางภาคเหนือที่เรียกว่าซานหลงในสมัยชุนชิว ส่วนบันทึกที่อยู่ในภาพศิลปะสมัยโบราณและปัจจุบันว่า ชิงช้าเป็นการละเล่นของวังหลังสมัยพระเจ้าฮั่นอู่ตี้ มีชื่อเดิมว่าเชียนชิวเป็นคำอวยพรให้อายุยืนยาว พอพูดไปมาจึงกลายเป็นชิวเชียน ชิงช้า ซึ่งเชื่อกันว่าชิงช้ามีต้นกำเนิดในสมัยจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้ ชื่อเดิมว่าเชียนชิว เป็นคำอวยพรให้อายุยืนยาว และกลายเป็นชิวเชียน ชิงช้าโดยแพร่หลายผิด เรื่องราวเหล่านี้ถึงแม้จะไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานแน่ชัดสำหรับต้นกำเนิดของชิงช้าได้ แต่เห็นได้ว่า ชิงช้ามีต้นกำเนิดจากชนกลุ่มน้อย และเผยแพร่สู่ที่ราบตอนกลางในสมัยชุนชิว ตั้งแต่สมัยจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้เป็นต้นมา ชิงช้าเป็นกิจกรรมออกกำลังกายและความบันเทิงที่ได้รับความนิยมจากผู้หญิงในราชสำนัก ถึงสมัยเว่ยจิ้นหนานเป่ยเฉา ชิงช้าได้รับการเผยแพร่จากราชสำนักสู่ประชาชน ถึงราชวงศ์ถัง เนื่องจากความมั่นคงทางสังคมและความเจริญร่ำรวยทางเศรษฐกิจ กีฬาชิงช้าซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของผู้หญิงก็เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นพร้อมกับกิจกรรมกีฬาอื่นๆ ชิงช้าจึงกลายเป็นกิจกรรมบันเทิงที่ผู้หญิงชื่นชอบมากที่สุดกิจกรรมหนึ่ง นักกวีตู้ฝูในราชวงศ์ถังได้เขียนไว้ในบทกวี กวีสองบทเชงเม้งว่า ชีวิตร่อนเร่พเนจรมา10 ปี สถานที่ที่อยู่ตอนนี้แม้จะห่างจากบ้านนับหมื่นลี้ แต่ก็มีประเพณีการเล่นชิงช้าในเทศกาลเชงเม้งเช่นกัน หวังเหวยเขียนไว้ในบทกวีเรื่องราวเฉิงตงในเทศกาลเชงเม้งว่า ลูกบอลที่เตะออกมานั้นลอยข้ามเหนือตัวนกชิงช้าลอยขึ้นจากป่าเขียว หวังเจี้ยนเขียนไว้ในบทกลอนกลอนชิงช้าว่า เชือกไหมเส้นยาวหลากสีสันห้อยท่อนไม้สูง100 ฟุต หนุ่มสาวมาเล่นชิงช้าด้วยกัน กางสองแขนประดุจปีกนก กลอนกวีเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงกิจกรรมชิงช้า ได้แพร่หลายอย่างกว้างขวางมากในสมัยราชวงศ์ถัง และเป็นที่นิยมของเด็กวัยรุ่น อ้างอิงจากเรื่องเล่าของปีเทียนเป่าสมัยไคหยวน ในเทศกาลเชงเม้งของปีเทียนเป่า ตั้งชิงช้าที่วังหลัง และให้บรรดานางสนมเล่นกัน ถูกเรียกเป็นการละเล่นของครึ่งเทพธิดา บรรดานักรบและชาวบ้านในเมืองหลวงล้วนเรียกกันเช่นนี้ พระเจ้าถังเสวียนจงเห็นพวกเขาโยกชิงช้าขึ้นสูงมาก และลอยลงมา เหมือนเทพธิดาที่จุติมาจากท้องฟ้า จึงเรียกชิงช้าว่าเป็นการละเล่นของครึ่งเทพธิดา จากนั้นมาถึงสมัยซ่ง หยวน หมิง และชิง ก็มีผลงานภาพวาดและกลอนกวีเกี่ยวกับชิงช้ามากมาย ในสมัยราชวงศ์ซ่งก็ยังมีกิจกรรมการเล่นชิงช้าน้ำอีกด้วย เช่นคำบรรยายในตงจิงเมิ่งหวาลู่ที่บรรยายว่า แล้วขึ้นชิงช้ามาอีกหนึ่งคน ทำให้ท่อนไม้สม่ำเสมอก่อน แล้วจึงตีลังกากระโจนน้ำซึ่งเรียกว่าชิงช้าน้ำ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความแพร่หลายของการจัดกิจกรรมชิงช้าของสตรีจากราชสำนัก ไปสู่พื้นบ้านและผลกระทบทางสังคมที่ลึกซึ้งในสมัยโบราณของจีน หลังสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน กีฬาดั้งเดิมชนชาติที่ได้รับความสนใจจากประเทศชาติ จึงได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ในงานกีฬาชนกลุ่มน้อยแห่งชาติครั้งที่ 3 ที่เมืองอุยกูร์เขตปกครองตนเองซินเจียงของปีคศ 1986 ชิงช้าถูกจัดเป็นการแข่งขัน โดยจัดเป็น 3 รายการได้แก่ การแข่งความเร็วแบบคนเดียว การแข่งการจับระฆังแบบคนเดียว และการแข่งความเร็วแบบคู่ ในงานกีฬาชนกลุ่มน้อยแห่งชาติครั้งที่ 4 เมืองหนานหนิงของปีคศ 1991 ก็มีการเพิ่มรายการการแข่งขันการจับระฆังแบบคู่ หลังจากที่ชิงช้าถูกจัดเป็นการแข่งขันกีฬาชนกลุ่มน้อยแห่งชาติ ระดับเทคนิคการเล่นจึงยกระดับขึ้นเรื่อยๆ การจัดรายการและสถานที่จัดงานได้รับการปรับปรุงโดยทุกๆปี ชนชาติต่างๆในแต่ละที่ได้จัดการเล่นชิงช้ากันอย่างกว้างขวางมากขึ้น จนกลายเป็นเนื้อหาสำคัญของวิชาพละที่โรงเรียน กีฬาการออกกำลังกายและชีวิตทางวัฒนธรรมของประชาชน จากการรายงานต่อมณฑลจีหลินในเดือนพฤษภาคมปีคศ 2006 ชิงช้าของชนชาติเกาหลีถูกจัดอยู่ในรายชื่อมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ระดับชาติชุดแรก กีฬาชิงช้ามีรูปแบบหลากหลาย อย่างหนึ่งคือชิงช้าแบบสั่นไหว ตั้งไม้ขึ้นเป็นเสา ผูกเชือกสองเส้นไว้ด้านบน และมัดกระดานไม้ไว้ด้านล่างเชือก ตัวคนยืนอยู่บนท่อนไม้นั้น แกว่งโหนแบบลูกตุ้มนาฬิกา นี่ก็คือรูปแบบหลักของกีฬาชิงช้าที่พวกเราจะมาเรียนกันในวันนี้ การเล่นชิงช้าสามารถแกว่งไกวโดยมีคนอื่นเข้ามาผลักดัน และสามารถมอบพลังขับเคลื่อนจากการย่อตัวตนเองลง เพื่อเปลี่ยนแปลงจุดศูนย์ถ่วงของร่างกาย อีกประเภทหนึ่งคือ ชิงช้าแบบกังหันปั่นได้ ตั้งเสาสองเสาบนพื้น เจาะรูที่ปลายเสาและวางไม้คานพาดขวางเข้ารู เจาะรูด้านซ้ายขวาสลับกันที่ปลายคานไม้ และใส่ท่อนไม้สี่ท่อนทะลุเข้าไปในรูนั้นทำให้กลายเป็นรัศมี ห้อยเชือกที่ท่อนไม้สี่ท่อนนั้น และมัดด้วยกระดานไม้ให้เป็นที่นั่ง โดยจะนั่งด้วยกัน4คนในเวลาเล่น และให้ผู้อื่นผลัก หมุนแบบกังหันปั่นได้ ยกตัวอย่างชิงช้าแบบกังหันปั่นได้4คน หรือแบบ8คนของชาวเหมียว ซึ่งสามารถเข้าใจได้ว่าเป็นรูปแบบดั้งเดิมของชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่ในสวนสนุกของปัจจุบัน และยังมีชิงช้าอีกประเภทหนึ่งคือชิงช้าโม่ ตั้งเสาขึ้นกลางหนึ่งเสา วางแกนที่ปลายเสา ผูกด้วยเชือกสี่เส้น ที่ปลายเชือกสี่เส้นนั้นจะมัดด้วยวงแหวนไว้ในแต่ละเส้น จะเล่นกันโดยหมุนไปรอบๆ เสา โดยให้สี่คนจับวงแหวนละวง ยกตัวอย่างเช่น ชิงช้าล้อของชาวถู ยังมีชิงช้าอีกประเภทหนึ่งคือ ชิงช้าแบบหาบ ดูคล้ายการเล่นแบบหมุนอย่างกระดานหก ตั้งเสาตรงและวางไม้คานบนเสา ให้คนนั่งโดยคนละข้าง และเล่นด้วยการโยกขึ้นและลง เช่น ชิงช้าโม่เอ๋อของชาวหยีเป็นต้น ในเดือนกุมภาพันธ์ ค.ศ. 1986 คณะกรรมการกีฬาแห่งชาติได้กำหนดกฎเกณฑ์การแข่งขันชิงช้าฉบับร่าง ในปีเดียวกันชิงช้าได้รับการจัดให้เป็นรายการแข่งขันของงานกีฬาชนกลุ่มน้อยแห่งชาติอย่างเป็นทางการ จนถึงงานกีฬาชนกลุ่มน้อยแห่งชาติครั้งที่ 6 ในปี ค.ศ. 1999 ชิงช้าได้พัฒนาเป็นโครงการค่อนข้างใหญ่โดยรวม 6 รายการ การแข่งขันชิงช้ากำหนดให้เฉพาะผู้หญิงเข้าร่วมเท่านั้น แบ่งการแข่งขันออกเป็นประเภทบุคคล ประเภทคู่ และประเภททีม ส่วนรายการการแข่งขันแบ่งออกเป็นการแข่งขันความสูง และการแข่งขันแตะระฆัง การแข่งขันความสูงจะคำนวณคะแนนโดยใช้จุดสูงสุดที่ทำได้ภายในจำนวนครั้งการทดสอบที่กำหนดไว้ การแข่งขันแตะระฆังจะคำนวณผลการแข่งขันโดยตามจำนวนครั้งที่นักกีฬาได้แตะภายในระยะเวลาและความสูงที่กำหนดไว้ สนามแข่งเป็นพื้นราบรูปสี่เหลี่ยมที่มีเนื้อที่ 20 คูณ 8 เมตร ฐานชิงช้าสูง 12 เมตร แท่นโหนสูง 1.3 เมตร ในการแข่งขันความสูง ผู้เล่นทุกคนจะมีโอกาสทดสอบ 6 ครั้ง แต่ในการแข่งขันแตะระฆังนั้นจำกัดเพียงครั้งเดียว กีฬาชิงช้าไม่เพียงแต่เป็นกีฬาการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม แต่ยังสามารถฝึกฝนจิตใจและปลูกฝังความกล้าหาญแก่ผู้คนได้ นอกจากนี้ยังมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาความแข็งแรงของสมรรถนะกายภาพ ชิงช้าซึ่งเป็นกิจกรรมพื้นบ้านที่มีประวัติศาสตร์หลายพันปี ยังรักษาชีวิตชีวาที่คึกคักไว้จนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งได้สร้างความกระฉับกระเฉงแก่ชีวิตของผู้คน และตกแต่งเนื้อหาวัฒนธรรมชนชาติ จึงควรค่าที่จะได้รับการศึกษาอย่างลึกซึ้งและละเอียดจากนักวิจัยทางประเพณีพื้นบ้าน หลังจากได้ฟังการอธิบายของวัฒนธรรมชิงช้า นักศึกษาทุกคนอยากจะร่วมงานวิจัยของพวกเรา และสนับสนุนวัฒนธรรมชนชาติอันล้ำค่าของเราด้วยสติปัญญาหรือไม่คะ มาเถอะเราคาดหวังว่าคุณจะได้เข้าร่วมด้วยกัน ขอบคุณค่ะ